สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ ก็ดูทางโซเชียลหลายๆที่นะครับถ้าถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับก็จะมีเครื่องประเภทนี้ ออกมาก็คือเครื่องตัดข้าวนั่นเองครับ นี่ฮะ <coughs> แบบนี้เลย ก็เลยลองซื้อมาดูครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามคลิปนี้ใช้ได้นะฮะผมจะพูดให้ฟังนะครับ อันนี้ไม่ได้มา discredit อะไรนะเอาตาม ประสบการณ์แล้วก็การใช้งานจริงนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ถามว่าใช้ได้จริงไหมฮะใช้ได้จริงครับแต่ไม่ดีครับ ไม่ดีคืออะไรฮะหนึ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะหนึ่ง การตัดเนี่ยนะครับตัดไปตัดไป ฟาง มันจะติดตรงนี้ เสียเวลาสู้คนเกี่ยวไม่ได้นะครับสองนะฮะ ข้าวถ้าเป็นข้าวหวานแบบนี้ นะครับ <coughs> หรือต้นสูง ตัดไม่ดีครับ มันเหมาะสำหรับ ข้าวเตี้ยๆอาจจะเป็นข้าวดออะไรอย่างนี้ เนาะ ต้นเตี้ยๆตัดได้นะครับไม่ใช่ว่าตัดไม่ได้เลยนะฮะ เพราะว่า <coughs> มันเหมาะกับอย่างนั้นนะครับข้าวล้มก็ตัดไม่ได้นะฮะข้าวหนาก็ตัดไม่ได้อีกนะฮะ ปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ <coughs> ฉะนั้นใครที่ จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ <coughs> อาจจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ คิดดูก่อนก็ได้นะครับยับยั้งชั่งใจดูก่อนเนาะบางทีรีวิวมันโอเคครับ <coughs> มันอาจจะ เป๊ะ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 เลยนะฮะแต่ว่าพอมาใช้งานจริง <laughs> ต่างเหลือเกินฮะ ก็ประกอบก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับแต่ว่ามันเสียเวลานะฮะฉะนั้น คนเกี่ยวโอเคกว่าหรือ จ้างรถโอเคกว่าครับ <laughs> นะถ้าใคร อยากจะลองก็ได้ครับไม่เสียหายเท่าไหร่นะฮะนั่นคือ เครื่องตัดหญ้านะครับที่ใช้ เครื่องตัดข้าวที่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับเป็นตัว <coughs> ขับเคลื่อนนะฮะ ถ้าให้คะแนนนี่ผมไม่กล้าให้เลยครับเพราะว่าดูครับ เกี่ยวเมื่อกี้ <coughs> นี่ฮะ มัน <laughs> จะบอกว่าไม่เข้าก็ไม่ได้ครับใบใหม่ทุกอย่างนะฮะ เอ้าก็ไว้ตัดหญ้าเหมือนเดิมนะครับดีแล้วนะฮะ ไม่ work นะครับ นี่ก็คือ เครื่อง ตัดข้าวครับ